เอาอีกแล้วเมืองไทยทำเอาต่างชาติติดอกติดใจ และไม่อยากจะไปเที่ยวประเทศไหนนอกจากประเทศไทยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห บอกเลยเลยว่า เรือดินเนอร์ไทย ทำเอาใจต่างชาติอยู่ที่เมืองไทยไม่ไปไหนอีกเลยนะครับผมนะ เป็นภาพบรรยากาศที่ห้างไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมนะครับช่วงเวลาค่ำๆจะ มาดูกันว่านักท่องเที่ยววันนี้จะเยอะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อันนี้ก็เป็นวันอ่าศุกร์ด้วยเนาะ บอกได้เลยว่าต่างชาติเป็นการค่อนข้างจะ หนาแน่นมากๆครับนะหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับผม โอ้โหดูครับผม ในเปิ่นก็อ่า หลั่งไหลลงอ่าเรือดินเนอร์นะครับผมนะ โอ้โห เยอะจริงๆครับผมดู ทำเอาอ่า ต่อแถวกันยาวเลยนะครับผมนะดู ว้าว เห็นแล้วก็อ่าตื่นตาตื่นใจอ่าแทนเมืองไทยนะผมเพราะว่าไม่คิดว่าอ่านักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดนี้เนาะ อ๋อก็แปลกมากๆว่า ตรุษจีนเนี่ยว่าสิ้นปีใหม่ไปแล้วแต่นักท่องเที่ยวยังเยอะเหมือนเดิมครับผมนะวันนี้เนาะ โอ้โหเยอะสุดๆนะผมนะดู ฝั่งนี้จะเป็นอ่าชาวต่างชาติหรือว่าอ่าชาวยุโรปนะคนนะ เยอะนะส่วนมากก็จะมาเป็นแบบ กรุ๊ปทัวร์เนาะดูผมนะ โอ้โห คักแบบสุดๆเอามาดูดิ โอ้โห คิดว่าหมดเนาะ เอาไปมาก็ยังไม่หมดนะตามโซนยังเต็มอยู่ครับผม เกินจะห้ามใจนะสองคน เกินจะต้านทานนะเพราะว่า เห็นได้เลยบอกว่า เมืองไทยนี่แต่ละสถานที่แต่ละอาบอนเนี่ยบอกบอกอ้อมบอกเลยว่า มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะที่อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะ เพราะว่าจะไปเป็นอ่าตามซอยตามถนนก็จะเห็นอ่านักท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่า ต่างชาติเดินกันเต็มเลยครับผมนะเดินกันเป็นกลุ่มนะ โอ้โห เยอะอะไรจะขนาดนี้เนาะ ฝั่งนู้นครับผมนะน่าจะเป็นชาว อ่ามาเลเซียถ้าไม่ใช่อ่าชาวมาเลเซียก็น่าจะเป็นอ่าชาวสิงคโปร์นะคนนะขาวๆนู่นครับผมนะใส่อ่านั่นเนาะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วท่านผู้ชมครับ วันนี้มอมก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งเด้อครับผมนะ หลังจากที่ห่างหายกับอ่าจากการอัปเดตอ่านักท่องเที่ยวเนาะ วันนี้ก็ได้มา อัปเดตเหมือนเดิมอีกแล้วนะผมนะ ไปเดี๋ยวมอมจะพาลงไปใกล้ๆแล้วคอยอ่าออกไปข้างนอกเนาะ นี่ละทุกคน สองลำนี่ก็อ่ารอเขาเทียบท่าหรือว่ารออ่ารับนักท่องเที่ยวนะดูโอ้โห แบบสูสีกันมาเลยนะทุกคนนะ สวยงามมากๆครับผมนะ แบบนี้แหละครับ ใครจะไม่ติดใจเนาะเรือก็เป็นสองชั้นนะครับรับประทานอาหารให้อร่อยนะครับผมอาหารไทยติดปากหรือว่าติดใจนักท่องเที่ยวอยู่แล้วท่านผู้ชมครับดูเนาะ โอ้ ไปทุกคนมาออกกาได้ออกมาจากอ่าท่าเรือแล้วเนาะ อ่าก็จะได้เดินทาง กลับนะท่านผู้ชมก็มาอัปเดต เอฟ ซี เรื่อยๆนะก็อัปเดตประมาณนี้แหละเนาะ ก็วันนี้มาคนเดียวด้วยแบบเงียบๆเหงาๆนะขอกลับก่อนวันหน้าค่อยมาใหม่เพราะว่า อยู่คนเดียวไปก็ เงียบจริงครับผม ตอนนี้มาหาอ่า พักผ่อนกันครับเดินทั้งวันแล้ววันนี้ครับผมเหนื่อยมากๆวันนี้ ปวดขาปวดแข้งหมดแล้ว ก็จะไปซื้ออ่าตั๋วเรือนะตั๋วเรือ ก็ประมาณแปดบาทท่านผู้ชมก็บ่แพงไปไหนครับ เรือข้ามฟากมาอาจจะตอนแรกก็จะนั่งรถเมล์กลับนะแต่ว่า น่าจะได้นั่งอ่า รถไฟฟ้าอะไรเพราะว่า ดึกแล้วรถเมล์รอรถเมล์นานนะ ไป ตั๋วเรือของมาออมก็น่าอยู่ข้างหน้านะ